กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมจะไปเป็นสาคูหรือสุคุนะหนึ่งวันกัน เราไปดูกันเลยว่าคลิปนี้จะมันขนาดไหน มาก่อนอื่นเลยเราเจอสองคนนี้ละเดี๋ยวเวลาเขาไปบวก
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เราไม่สนเราไม่สนเราไม่สน ไม่สนไม่สนครับไม่สนครับไม่สนครับบวกหมดบวกหมดใส่หมดใส่หมดจังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไง โอ้โอ้โอ้อืม เอ้ยผมใส่หมดผมใส่หมด เออ อือหือ
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอ
โอ้
เอาสอนพระเจ้าไปแดก
อือหือดำเลย โอ้โห สกียังโกง ไปว่ะที่ถ้าผมฆ่าได้สักคน ขอสักคนหนึ่งเหอะ โอ้ ดำ มามา ใส่ได้หมดแหละใส่ได้หมดแหละมา เอออืมอืม อืม ตาย โหอะไรไปสู้อ่ะสู้ไม่เก่งอ่ะสู้ไม่เก่งอ่ะดูคิวผมก็รู้น่ะแปด บอก โอ้ ไม่นะผมจะตาย แต่ไม่หวั่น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 อืม มาแล้วโอ้ย
คิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
เปิดบทเลยละกัน เฮ้ยตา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 ย เจอโชว์แล้วเจอโชว์แล้ว ไอเดียวมันจะเอาแต่ผมอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้
เออ โห โอ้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  ฟูกานี่ไง พาโลก ไม่โดน ไม่ไหวแล้ว กลางอาณาเขตเลยมาผมตัดจบเกมเลยมา